ติดปุ๊บเลยเครื่องใหม่
<laughs> นี่แล้วว่าเอามาตะโดนโดนทุนเว้ย เออ เครื่องใหม่มาแล้วโอ้ย ตอนนี้ ผักเม็กนะคะผักเม็กใหญ่นะคะต้นเม็กใหญ่ ก็เมื่อวานนี้เอากิ่งเล็กออกแล้ววันนี้จะเอากิ่งใหญ่ออกนะคะให้เหลือแต่ เหลือแต่ตอ ให้เหลือแต่ตอยาวๆนะคะ โอ้ลุ้นมากลุ้นมากตาเด้อปะเปียก โอ้ลุ้นมากเลยลุ้นมากเลย น่ะ อันนี้แหละนะคะที่คุณลุงทำคนเดียวไม่ได้นะคะ ความจริงแล้ว จ่ายเยอะเหมือนกัน ไม่ค่อยมีตังค์หรอก <laughs> แต่ไม่สามารถทำเองได้นะคะ ลุ้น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 กิ่งล่างคราวนี้
พอเนาะ
นี่นี่เนี่ยค่ะ
ไป
นี่งามนี่
นี่บ่
เขาตัดงามพุ่นบ่
นี่
เอ่อซุ่มซุ่มนี่ดิฉันว่าเอาลง
ม้วนม้วนนี่นี่หน่อยเอาลง
ลุ่มอีกซะ ฮะ
ตัดอีกบ่
ค่ะ
นี่
ค่ะ
นี่นี่เอาไว้ พอดี
เอออันนี้เอาไว้ซะ มองนี้ตัดลงอีกมันยังสูง
ขอให้เป็นผักหัว
ค่ะเป็นมันเป็นพักอยู่หมองนี้
ครับ
ซุ่มกิ่งหน่อยๆบัดสร้างลงมาสร้างตัดออกก็ได้
แปดครับครับแปดแปดแตงออกเลย
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวจะตัวใหญ่
เหลือแต่ตัวใหญ่อันนี้คือกันนี่
ครับแม่น
ถึงว่าอัน สร้างยังกว่าละลืมซื้อละติด ทางโค้งได้ยินเสียงเครื่องดังขึ้นลืมซื้อหอดสร้าง โอ้ย ตัดล่างเลยสองกิ่งน้อยนี่ สิตายบ่ล่ะคือสร้างบ่ตายดอกเนาะ
บ่ตายครับ
เออเพราะ
มันนี่ตายยาก
มันจังสิเก็บกินง่ายมันสูงโพด
นี่กินง่าย ตายยาก เพิ่น
คนก็ ปรากฏว่าย่ามมีนี่คือจังบ่กินจักเทื่อนี่ล่ะ
ยังบ่มี
<laughs> ค่ะ
อุ้ย
ย่ามบ่มีนี่โอ้ยไปขอเพิ่นนี่แซ่บหลาย
แต่เป็นเอาไปขายคือพวกแม่ค้าบ้านผม
ได้ดีแล้วเนาะ
เลยดีนะครับ
มีต้นใหญ่ๆอยู่บ้านจังซี่ แต่ว่านี่ก็เอาเนี่ย
สิบบาท
ซ้ำพอไว้ถ้ากินก็พอ พี่น้องก็เพิ่นก็มาเก็บก็บ่แพงค่ะ
เพราะว่า เก็บให้พี่น้องกิน
ค่ะ
โอ้สร้างเสียงเพียงงาม
เนาะ งามแล้วงามแล้วบาดนี้
งามแล้วเป็นไง
เฮ็ดจังไดล่ะคือสร้างแต่ว่าว่าสิถามอยู่ว่าเฮ็ดจังไดซุมนั้นมันจังสิลงให้
อิหยังก่อ นั่งนั่งร้านนี่
เออนั่งร้าน
นั่งร้านหน่อยมีอยู่เสียมอยู่ข้างคุณ เสียมอยู่ข้างเขารถคนอยู่
โอ้ละนั่งร้านน้อยเฮาก็มีอยู่
แม่นเถิงผู้ดี
แม่นแม่นแม่น นั่งร้านน้อยสร้าง พุ่นละอยู่ทางลงรถพุ่นละคือ แม่นบ่สร้างเอาไว้ทางพุ่นบ่
แม่น
อืม อันนี้นะคะก็ สำเร็จแล้วสำหรับต้น เม็กใหญ่นะคะแต่ว่าเหลืออีกสองกิ่งเนาะ อีกสองกิ่งนิดนึง